สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนนะครับพบกับช่องคัดมวยเด็ด อยู่กับผมโจ๊กเมาหมัดครับ วันนี้ครับมาพบกันในศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับณเวทีมวยช่องเจ็ดสีวิกหมอชิด เริ่มชกตั้งแต่เวลาบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี กฎหมายเลข สามสิบห้า เช่นเคยครับ คู่มวยเจ็ดสีอาทิตย์นี้มีดังนี้ครับ เปิดหัวคู่แรกเป็นก้องสนั่นสอเทียนโพปะทะกับแสงตะวันสอพงษ์อมรเป็นมวยรอบปูนเสือพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์คู่ที่สองครับเป็นอนันตชัยร้านนาวอเตอร์ไซด์ปะทะกับแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวเป็นมวยรอบปูนเสือพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์อีกคู่ครับและคู่รองครับเป็นเป็กกระเป๋าลิงกี้ปะทะกับดาวินชีลักกี้บันเทิงครับพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์คู่เอกนำรายการของเราครับเพชรสมานสอสมานกาเมนปะทะฝีมือกับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับก็ต้องบอกว่าคู่มวยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นี่ประกบมาได้สูสีออกเบียดทุกคู่ครับคาดว่าพลิกไปพลิกมามันสนั่นจอชกกันตู้แตกอีกเช่นเคยอย่างแน่นอนทุกท่านห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับก่อนที่จะไปคัดมวยเด็ดวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันครับฝากทุกท่านช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้แก่โจ๊กเมาหมัดด้วยเลยกันนะครับสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่มครอบครัวรายมวย วี ไอ พี ของโจ๊กครับมีภาคมวยหวยฟังกันทุกศึกทุกสายทุกวันทุกรายการครับโดยเฉพาะมวยวันเสาร์มวยวันอาทิตย์มวยอ้อมน้อยมวยช่องเจ็ดสีครับทางเราจะภาคดีภาคเน้นเป็นพิเศษครับภาคโดยมวยหูอิมซันตาเฟ่ครับคุณภาพนี่สุดยอดแน่นอนครับราคาจริงราคาไวราคาสนามข้อมูลเจาะลึกมากๆด้วยแถมยังมีกลุ่มรายราคาพิมพ์สดที่โจ๊กทำเองกับมือครับส่งเนื้อตัวนักมวยทุกวันข้อมูลประวัตินักมวยผลตาชั่งน้ำหนักเลทล่วงหน้าเลทก่อนชกเพราะมีแนวทางคัดมวยเด็ดติดดาวให้ทุกศึกทุกสายทุกวันอีกครับรวมถึงครับมีมวยเดี่ยวเต็งสเต็ปมวยพักยกราคาสนามราคาเปิดล่วงหน้าให้จิ้มกันก่อนเป็นอาทิตย์เลยครับออกตัวได้ตลอดครับระบบทันสมัยปลอดภัยมั่นคงบริการดีเชื่อถือได้ครับครบเครื่องเรื่องมวยต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยย้ำอีกรอบครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือง่ายๆจะไปจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดพาหวานเจี๊ยบมาทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์กันที่คู่แรกเปิดหัวของรายการกันเลยครับก้องสนั่นสอเทียนโพปะทะแสงตะวันสอพงษ์อมรเป็นมวยรอบปูนเสือพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์คนแพ้จะตกรอบทันทีครับส่วนผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบสี่คนสุดท้ายทันทีครับมุมแดงครับก้องสนั่นสอเทียนโพครับในวัย สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลครับชกมวยมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งเป็นลูกหลานจากอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับปัจจุบันนี้มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเดชะพันธ์อยู่กับรองเชษเป็นรอบที่สามแล้วครับมาตรฐานการฟิตซ้อมนี่ยอดเยี่ยมแน่นอนครับแฟนมวยนี่ให้การยอมรับความน่าเชื่อถือตัวเงินหน้าเสือนี่ดีแน่นอนครับค่ายสอเดชะพันธ์ ก้องสนั่นเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือผสมเข่าครับบูได้ตั้งรับเป็นครับดักวางแข้งซ้ายหนักแรงต่อยหมัด หนึ่งสอง ดีนะหมอนี่คว้าคอจับในล็อกลัดขวางหน้าเด้งเสียบเข่าสู้ปอดใหญ่ปลายแรงครับตัวเล็กแต่หัวใจเนี่ยใหญ่เลยแต่ข้อเสียคือวันนี้ก้องสนั่นนี่เป็นรุ่นน้องเขาเป็นรองเรื่องกระดูกมวยและก็ตัวเล็กฝักเขานะครับก้องสนั่นเป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยฝีมือผสมเข่าครับบูได้ตั้งรับเป็นดักวางแข้งซ้ายหนักเน้นครับต่อยหมัด หนึ่งสอง นี่หนักแรงเลยนะครับขวาคอจับในล็อกลัดขวางหน้าเด้งเสียบเข่าสู้ดีอะประเภทปอดใหญ่ปลายแรงตัวเล็กแต่หัวจิตหัวใจนี่ใหญ่เลยครับแต่ข้อเสียคือวันนี้ก้องสนั่นนี่เป็นรุ่นน้องคู่ชกนะเป็นรุ่นน้องสี่ปีแล้วก็เป็นรองเรื่องกระดูกมวยและก็ตัวเล็กฝักเขาด้วยผลงานสามครั้งหลังสุดที่ก้องสนั่นชกไว้ในมวยรอบปูนเสือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทั้งหมดที่ช่องเจ็ดสีนะครับมีไปลากคอมาแทงเข่ายัดไส้ครับเอาชนะน็อกยกสามเจ้าจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มจากนั้นครับไปพลิกเอาชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิล่าสุดนะครับชกมวยรอบแปดคนสุดท้ายนะครับแพ้คะแนนกับเจ้ายอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยครับวันนั้นนี่แพ้ใหญ่ให้เขานะครับแต่ถ้าวัดสี่ไฟหลังสุดนี่ก้องสนั่นชกไว้ถือว่าฟอร์มสดนะชนะได้สามไฟรวดครับเพิ่งมาพลาดแพ้ไฟล่าสุดไฟเดียวครับเป็นมวยที่ฟอร์มดีชกดีหัวจิตหัวใจนี่ดีจริงครับก้องสนั่นตัวนี้ส่วนด้านมุมน้ำเงินครับเป็นแสงตะวันส.พงษ์อมรวัย ยี่สิบ ปีแล้วครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนน้ำหนักปล่อยๆนี่ห้าสิบเจ็ดกิโลครับเยอะเลยนะชกมวยมาประมาณห้าสิบครั้งครับเป็นนักชกดาวรุ่งจากจังหวัดสงขลานะครับซ้อมบริค่ายส.พงษ์อมรจังหวัดสงขลาครับอยู่กับคุณมรผักสดแสงตะวันนี่เป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยที่ฝีมือดีมากครับชกทรงตั้งรับจับทางครับดักวางแข้งซ้ายหนักเน้นเนียนตาครับตีนขวานั่นนี่เตะได้ไวครับหมัดศอกสวนนี่คมอันตรายดักเสียบดักแทงเข่าแหลมอาวุธที่จุกจิกหลากหลายหลักเหลี่ยมเชิงชกผิว ไอ คิว สมองมวยยอดเยี่ยมเลยแต่ข้อเสียคือแสงตะวันนี่น้ำหนักปล่อยๆน้ำหนักตัวเด็กนี่ปาไปห้าสิบเจ็ดกิโลแล้วอ่ะการทำน้ำหนักชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นี่มันจะลำบากเรียกว่าต้องลดเหนื่อยคุมเหนื่อยหรืออาจจะอิดโรยไม่มีแรงก็เป็นไปได้นะครับต้องไปเช็คกันอีกทีครับว่าซ้อมมาดีแค่ไหนแสงตะวันนี่ผลงานสามครั้งหลังสุดฟอร์มดีมากครับมีไปชกตัวสำรองมวยรอบครับไปเตะเขารอบเป้าเลยครับเอาชนะน็อกยกห้าเพชรอาเธอร์บังหมัดคลองตันที่ช่องเจ็ดสีครับชกหลังการถ่ายทอดครับวันนั้นโชว์ไว้ได้สวยมากๆจากนั้นครับไปเอาชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิที่ราชดำเนินที่ศึกท่อน้ำไทยครับชนะขาดลอยเลยล่าสุดครับส้มหล่นครับได้ชกเป็นตัวจริงในมวยรอบครับเอาชนะคะแนนกัปตันวันของ โอ ดับเบิลยู เค โอ ชกที่ช่องเจ็ดสีครับชนะขาดลอยเตะสอนมวยไม่ได้อีกนะครับเด็กนี่ชนะมาสี่ไฟรวดแล้วครับและเป็นการชนะขาดลอยกับชนะน็อกถึงสี่ไฟเลยครับเป็นมวยที่เก่งครับเป็นตัวสำรองที่น่ากลัวเป็นม้ามืดอีกคนหนึ่งเลยครับแสงตะวันมวยคู่นี้ครับถือว่าเป็นมวยที่ฟอร์มดีฟอร์มสดเหมือนกันทั้งคู่นะเป็นมวยซ้ายวัดกับมวยซ้ายด้วยเมื่อเปรียบเห็นก็จะชัดมากขึ้นนะครับก้องสนั่นนี่เป็นรุ่นน้องครับจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายที่ดีกว่าครับการทำน้ำหนักเนี่ยจะสบายกว่าเพราะน้ำหนักตัวเขาไม่เยอะนะแล้วก็ได้เปรียบเรื่องการฟิตซ้อมครับค่ายใหญ่ค่ายสอเดชพันธ์อยู่ที่กรุงเทพมาตรฐานการฟิตซ้อมผู้บังคับผู้ซ้อมดีกว่าครับการเตรียมตัวนี่ดีกว่าแน่การยืนระยะไปปลายนี่มั่นคงกว่าและก็ได้เปรียบเรื่องหน้าเสือตัวเงินความน่าเชื่อถือสอเดชพันธ์ก้องสนั่นต้องดีกว่าครับส่วนแสงตะวันนี่เป็นรุ่นพี่ถึงสี่ปีครับจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกคนกระดูกมวยดีกว่าได้สูงได้ลอยกว่าราวๆสามเซนน้ำหนักตัวน้ำหนักปล่อยหนักฝ่า สองสาม โลอีกแต่ต้องเช็คผลตาชั่งอีกทีนะว่าลดน้ำหนักเนี่ยแล้วฟื้นไหมถ้าฟื้นนี่ได้ใหญ่ชัดเจนแถมฝีมือมวยนี่แสงตะวันดีกว่าครับสมองมวยความเป็นมวยอาวุธมวยที่หลากหลายกว่าหลักเหลี่ยมตัวผิวขวาเก๋าเกมของมากเลยทีเดียวครับตลาดซับมาแรกตั้งแดงก้องสนั่นต่อ สิ สิบเก้า ถือว่าสูสีออกเบียดมากๆถ้ามองตามทางมวยไปแล้วนะคู่นี้โจ๊กชอบไปที่มวยรองครับน้ำเงินครับเจ้าแสงตะวันสอพงษ์อมรส่วนตัวโจ๊กมองว่าแสงตะวันนี้ได้เปรียบก้องสนั่นแทบทุกทางเลยเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังครับสามข้อหลักๆหนึ่งเลยครับแสงตะวันได้เปรียบเรื่องตัวใหญ่กว่าครับสูงกว่าราวๆสามเซนน้ำหนักตัวน้ำหนักปล่อยหนักกว่าถึง สองถึงสาม กิโลอาวุธแรงปะทะดีกว่าชัวร์ข้อที่สองครับได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยเมืองกรุงกระดูกทางใต้ก็ดีกว่าชกมาเยอะกว่าเป็นรุ่นพี่สี่ปีหัวใจมวยจะมั่นคงกว่าครับข้อที่สามครับอาวุธมวยแสงตะวันดีกว่าแน่นอนครับฝีมือความเป็นมวยสไตล์การชกนี่ฝีมือจัดครับชกทรงเดียวกับเจ้าเพชรสมานเลยนะครับเตะซ้ายตั้งพับขวางคาดักเสียบดักแทงหมัดศอกสวนบิดเหลี่ยมหักเทเก๋าเกมกว่ามากเลยผมเป็นห่วงแสงตะวันอยู่เรื่องเดียวคือการทำน้ำหนักครับเพราะว่าเด็กต้องคุมเยอะก้องสนั่นนี่เสียเปรียบเกือบทุกทางเลยครับได้เปรียบอยู่เรื่องเดียวคือซ้อมสอเดชพันธ์นี่แหละนะครับเบื้องต้นโจ๊กชอบไปที่น้ำเงินครับแสงตะวันสพงษ์อมรครับมีโอกาสเตะสอนมวยได้ครับหรือไม่ใครกลัวนะก็เข้ารองแสงตะวันไปก่อนก็ได้มีจังหวะให้ออกตัวบังทุนกินสองข้างอย่างแน่นอนครับชอบแสงตะวันครับตัวนี้เก่งจริงครับถือว่าเป็นม้ามืดจริงอะไปต่อคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็นอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์ปะทะกับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวเป็นมวยรอบปูนเสือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์อีกคู่คู่นี้คนแพ้ก็ตกรอบทันทีครับส่วนผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบสี่คนสุดท้ายทันทีครับมุมแดงครับอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์หรือชื่อเก่าเพชรอนันทอพันสี่สิบเจ็ดเดิมอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลชกมวยมาสี่สิบครั้งพอดีเลยครับเป็นลูกหลานจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับซ้อมบริการล้านนาวอเตอร์ไซด์อยู่กับคุณมากัสเบนไฟแรงวันชกนี่จะมีชุดทีมงานของจิมมี่วาดี้รวมถึงคนจัดอย่างคุณเอกปัตตานีนี่ขึ้นถอดมงคลให้ครับคุณจิมมี่วาดี้นี่จะอัดฉีดก่อนชกให้ดันตัวเงินสู้ครับอนันตชัยเป็นมวยที่ราคาดีมากๆและก็หน้าเสือแข็งมากๆครับอนันตชัยในพื้นเพเขาเป็นมวยเข่านะแต่ว่าหลังๆมานี่ชอบเล่นฝีมือสองแข้งสองกาดครับสูงยาวดักทีบแรงเตะแข้งขวาดีซ้ายหน้าไวครับต่อยหมัดหนักแรงเลยครับหมอนี่ขวาคอจับในนี่ขวางหน้าค้ำแทงแหลมทรงมวยนี่สวยงามเลยนะแต่ข้อเสียคือวันนี้อนันตชัยนี่เป็นรองเรื่องกระดูกมวยแล้วก็เคยแพ้แคมารูนมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยฝีมือมวยอนันตชัยเป็นรองนะผลงานสามครั้งหลังสุดนะครับชกไว้ในมวยรอบปูนเสือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่ช่องเจ็ดสีทั้งหมดมีชนะคะแนนราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าจากนั้นไปสะดุดแพ้คะแนนแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวล่าสุดนี่โชว์ไว้สวยจริงครับเอาชนะคะแนนเพชรลุ่งโลดโชติบางแสนประเภทที่ว่าเพชรลุ่งโลดที่สู้ไม่ได้ครับชนะแบบขาดลอยเลยก็ถือว่าอนันตชัยเป็นมวยที่ฟอร์มสดและเก่งขึ้นมาไวครับถ้าเอาผลงานเจ็ดไฟหลังสุดของอนันตชัยมานะเขาแพ้แค่หนึ่งครั้งครับและเป็นการชนะถึงหกครั้งเลยเป็นมวยเก่งเป็นมวยฟอร์มสดแล้วหน้าเสือแข็งจริงๆนะครับอนันตชัยส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวครับถูกวางไว้เป็นตัวเต็งแชมป์ครับแต่ว่าล่าสุดเขาพลิกแพ้ให้กับพายพยัคฆ์ไว้แล้วแคมารูนอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลชกมวยมาประมาณเจ็ดสิบครั้งครับเป็นนักชกจากจังหวัดระยองครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริการสิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยองแคมารูนเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าผสมฝีมือครับชกทรงตั้งรับจับทางครับดักวางแข้งขวาหนักครับเตะตั้งพับขวางคาจังหวะจับในไล่แขนนี่แข็งแรงมากครับดักเสียบดักแทงเข่ารุนแรงและมีศอกสวนคมอันตรายหลักเหลี่ยมตัวนี้ผิวครับเป็นมวยที่มีอาวุธเยอะและก็เน้นเข่าในไปปลายเป็นหลักครับแต่ข้อเสียคือแคมารูนี่ชกทรงติดถอยมากนะต้นๆนะครับถอยมากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่ารอบนี้นี่หน้าเสือเป็นรองเขาเยอะผลงานสามครั้งหลังสุดเขาชกไว้ในมวยรอบปูนเสือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ช่องเจ็ดสีทั้งหมดมีไปพลิกชนะคะแนนเงาอีทีปตททองทวี จากนั้นไปชนะคะแนนอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์ล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนกับเจ้าพายพยัคฆ์ทตพพานารายไว้ครับวันนั้นเนี่ยแคมารูนกินไปแล้วนะสี่ยกนี่เกือบแพ้แล้วแต่ว่าดันไปพลาดโดนศอกของพายพยัคฆ์ครับแคมารูนถูกนับแปดภายในยกห้าครับพลิกแพ้กับพายพยัคฆ์แบบแสบเลยนะแต่ถ้ารวมผลงานห้าไฟหลังของแคมารูนนี่เป็นเด็กที่ฟอร์มสดนะครับชนะถึงสี่ไฟรวดมาพลิกแพ้แค่ไฟล่าสุดไฟเดียวครับฟอร์มสดมากครับและเก่งมากครับแคมารูนมวยคู่นี้อย่างที่ผมพูดไว้ข้างต้นครับเขาเคยชกกันไว้แล้วรอบหนึ่งในมวยรอบปูนเสือที่ช่องเจ็ดสีครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมหกแปด วันนั้นเนี่ยแคมารูนเป็นฝ่ายพลิกเอาชนะไปปลายไว้ได้นะครับเตะผ่าหน้าเสือแทงเข่าผ่าหน้าเสือเลยอ้าวรอบนี้โคจรมาชิงกันเข้ารอบต่อไปนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นมวยที่เก่งมากๆเหมือนกันทั้งคู่แล้วก็ฟอร์มดีเหมือนกันทั้งคู่ด้วยทรงมวยสไตล์การออกอาวุธนี่คล้ายกันมากครับเมื่อเปรียบให้เห็นก็จะชัดมากขึ้นครับอนันตชัยจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าหน่อยๆแล้วก็หน้าเสือบรรยากาศตัวเงินขาใหญ่นี่ดีกว่าชัดเจนเลยครับชกเบียดเบียดมานี่อนันตชัยได้เปรียบเลยส่วนคาบารูนจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกการผ่านมวยที่ดีกว่าครับใจมวยธาตุมวยดีกว่าเข่าในปลายๆนี่ดีกว่าชัดเจนอะยกเก่งของเขาคือยกสี่เลยครับแล้วเคยเอาชนะมาแล้วรอบหนึ่งครับฝีมือความเป็นมวยแคมารูนได้เปรียบครับตลาดทรัพย์ตั้งเสมอแดงอนันตชัยครับเบียดสุดๆเลยถ้ามองตามทางมวยไปแล้วคู่นี้โจ๊กก็ยังออกไปที่มวยรองครับน้ำเงินครับเจ้าแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวสั้นๆง่ายๆเลยครับคู่นี้ส่วนตัวเนี่ยผมมองแคมารูนนี่เก่งกว่าอนันตชัยครับกลัวแค่เรื่องหน้าเสืออย่างเดียวอะนะครับต้นๆเนี่ยใครอยู่แคมารูนจะเสียวหน่อยนะแต่ผมมองว่าปลายๆนี่เอาอยู่นะต้นๆไม่ต้องรีบไปลองแคมารูนนะครับรอลองราคาลึกๆแล้วลุ้นพลิกปลายๆเหมือนเดิมนะครับมวยเนี่ยถ้ามันแพ้จริงครับหน้าเสือก็เอาไม่อยู่หรอกเลือกเชียร์ไปที่แคมารูนสิทธิ์ลมหนาวเก่งกว่าครับลองให้รู้จักครับคาดว่าแคมารูนจะย้ำแค้นย้ำชัยเอาชนะได้อีกหนึ่งครั้งและแคมารูนจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเชียร์แคมารูนเชียร์แคมารูนและเชียร์แคมารูนครับไปต่อที่คู่รองน้องคู่เอกครับคู่นี้คู่ที่สามของรายการเป็กกระเป๋าลิงกี้ปะทะกับดาวินชีลักกี้บันเทิงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับภาคที่สองมุมแดงครับเป็กกระเป๋าลิงกี้หรือปตททองทวีเป็นดีกรีแชมป์มวยรอบปูนเสือพร้อมสีเสื้อสามารถนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลชกมวยเป็นร้อยครั้งเป็นลูกหลานจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดปั๊มซ้อมอยู่กับพวกเจ้าเกาะเต่าเจ้าดับดำครับเสียโตโต้นี่ให้การสนับสนุนเป็กเป็นอย่างดีนะครับและต้องบอกว่าเป็กเนี่ยเป็นลูกรักกรรมการช่องเจ็ดสีเลยครับชกที่ช่องเจ็ดสีนี่เป็กแพ้ยากครับเพราะเป็กนี่เขาเป็นขวัญใจมหาชนเป็กเป็นมวยซ้ายเป็นมวยเข่าผสมหมัดครับทรงบูรุดันเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงทุกลูกทุกดอกเป็นมวยที่มีนาทีทองดีครับจับในล็อกรัดมัดตีเสียบเข่าสู้แข็งแรงครับขยันฟันศอกขยันต่อยหมัดครับปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยแต่ข้อเสียของเป็กคือฝีมือนี่เป็นรองคู่ชกเยอะนะครับอาวุธนี่ช้าอืดฝ่าคู่ชกเยอะด้วยผลงานสามครั้งหลังสุดที่เป็กชกไว้ครับมีไปเสมอกับดาวินชีลักกี้บันเทิงคู่ชกในวันนี้มาที่ช่องเจ็ดสีเวทหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์จากนั้นครับได้ไปฟันศอกซ้ายครับเอาชนะนอกยกสี่ราชันสอสมนึกที่ศึกสัญจรบุรีรัมย์ครับชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ล่าสุดครับท้าชิงแชมป์ช่องเจ็ดสีนะครับแพ้คะแนนให้กับเจ้าสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องในเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับวันนั้นเนี่ยเป็กแพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะขาดลอยท้ายๆเขาเรียกว่ากระดูกคนละเบอร์กันเลยอ่ะสามไฟเป็กชกไว้เสมอหนึ่งชนะหนึ่งและแพ้หนึ่งครับเป็กตัวนี้หัวใจดีมากและแข็งแรงมากครับเขาเป็นขวัญใจมวยรองและขวัญใจมหาชน ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับดาวินชีลักกี้บันเทิงหรือชื่อเก่าน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับเก่งมาจากศึกสายพลังใหม่เพิ่งย้ายมาชกเกียรติเพชรครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับเพราะว่าเสียแชมป์ลักกี้บันเทิงนี่เขาซื้อสิทธิ์ของเจ้าดาวินชีมานะวันชกครับจะมีนายหัวอุ้มลักกี้บันเทิงแล้วก็มีคุณตีสุวรรณนี่ค้ำหน้าเสือสอนอยู่ที่มุมพร้อมอัดฉีดให้ดาวินชีนี่เป็นมวยสองแข้งสองกาดครับแต่ว่าหลักๆนี่เขาจะยืนเป็นมวยซ้ายครับฝีมือจัดเลยครับเก๋าเกมมากเตะซ้ายเจาะยางเตะขวาตัดลำตัวต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องรุนแรงจับในนี่ขวางหน้าฟันศอกดีมีเหลี่ยมบิดหักเททิ้งสวยเป็นมวยที่มีอาวุธหลากหลายครับนิ่งแม่นคมไวแต่ข้อเสียคือดาวินชีนี่เขาเป็นมวยที่ชกชกหยุดหยุดมามาหายหายไม่ค่อยมีรายการชกเท่าไหร่รอบนี้นี่หยุดไปถึงเจ็ดเดือนเลยครับตั้งแต่เขาเสมอกับเป็กไว้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ชกกับใครเลยครับดาวินชีผลงานสามครั้งหลังสุดที่เขาชกไว้นะครับมีไปพลาดโดนหมัดครับแพ้นอกยกหนึ่งให้กับเจ้ายอดดอยแก้วสำริดพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับต่อยกันที่วันลุมพินีมวยนมเล็กสามยกจากนั้นครับแจ้งเกิดได้ครับเตะขาเจาะยางแตกเลยครับเอาชนะนอกยกสองเพชรน้องฟาร์มชอห้าพยัคฆ์ที่ราชดำเนินศึกท่อน้ำไทยพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ล่าสุดครับเจ้าครับเสมอกับเป็กกระเป๋าลิงกี้ที่ช่องเจ็ดสีนะครับก็ผลงานสามครั้งหลังสุดของดาวินชีนี่สามไฟสามรสชาติแพ้หนึ่งชนะหนึ่งและเสมอหนึ่งเข้าฟอร์มเหมือนกับเจ้าเป็กเลยครับดาวินชีครับตัวนี้นี่ฝีมือจัดมากนะดาวินชีนะมวยคู่นี้ครับเคยชกกันมารอบหนึ่งครับทุกท่านน่าจะจำกันได้ดีครับเมื่อประมาณเจ็ดเดือนที่ผ่านมาในวันที่สิบแปดธันวาคมหกสิบเจ็ดนะครับเกมการชกวันนั้นต้องบอกว่าดาวินชีช่วงต้นได้เปรียบเยอะเลยครับเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับเข้าเกือบทุกดอกเหลี่ยมหักเททิ้งนี่ไม่รู้เป็กนี่ล้มไปกี่ล้มอ่ะเป็กวันนั้นเป็นรองเยอะครับสวนแทบไม่ได้เลยหมดยกสี่ดาวินชีเป็นต่ออยู่ราวๆไม่ต่ำกว่า ห้าหนึ่ง ครับแต่ว่าเป็กนี่เขาไม่ยอมนะขึ้นมายกห้าเป็กนี่เดินต่อยหมัดปั้มเข่าดื้อไปเรื่อยเลยทำได้หลายชุดด้วยครับและดูว่าดาวินชีนี่ยุบหรือแผ่วไปปลายยกห้าเห็นชัดเลยเป็กนี่ได้ยกห้ายกเดียวครับจบเกมกรรมการชูสองมือเสมอกันไว้ซึ่งค้างคาใจแฟนมวยเป็นอย่างมากครับอีกฝั่งก็มองว่าเป็กน่าชนะครับของออกที่เป็กแต่อีกฝั่งก็มองว่าดาวินชีนี่ได้หนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะได้ทั้งสี่ยกเป็กนี่ได้ยกเดียวมันค้างคาใจกันทั้งสองฝั่งครับรอบนี้นี่เสียเดียประกบมาให้ดวลกันอีกรอบให้หายค้างคาใจกันไปข้างหนึ่งเลยเมื่อเปรียบให้เห็นก็จะชัดมากขึ้นครับเป็กเป็นรุ่นน้องสามปีครับจะได้เปรียบในเรื่องของหนุ่มสดสภาพร่างกายดีกว่าครับเป็กมีรายการชกต่อเนื่องเคลื่อนไหวร่างกายมาตลอดแถมเป็กได้สูงได้ลอยกว่าราวๆสามเซนได้ลูกบูลูกสู้ลูกขยันเปิดเกมชนตลอดครับเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มเข่าบรรยากาศเสียงเชียร์เสียงเฮนี่ดังลั่นเลยครับและเป็กนี่เป็นลูกรักกรรมการช่องเจ็ดสีด้วยส่วนดาวินชีเป็นรุ่นพี่ครับจะได้เปรียบในเรื่องของชื่อมวยการผ่านมวยดีกว่าครับเพราะว่าเขาปะทะมวยเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นนะปะทะของแข็งๆมาเยอะกว่าฝีมือความเป็นมวยสมองมวยความไวในดาวินชีได้เปรียบเป็กเยอะเลยตลาดทรัพย์ไม้แรกตั้งเป็กต่อ ห้าสี่ ครับถ้ามองตามทางมวยเป็นแล้วคู่นี้โจ๊กออกไปที่มวยรองอีกครับชอบน้ำเงินครับดาวินชีลักกี้บันเทิงครับจะบอกว่าหลายคนที่ติดตามโจ๊กมานานนะจะรู้เป็นอย่างดีว่าผมเนี่ยไม่เคยสวนเป็กสักครั้งนะแต่รอบนี้ครับผมขอสวนเป็กครั้งนี้ครั้งหนึ่งนะเพราะว่าคู่นี้เขาชกกันมาแล้วรอบนึงวันนั้นผมดูเกมการชกอย่างละเอียดเลยเป็กเนี่ยแพ้จริงนะแพ้ดาวินชีจริงนะอาวุธมวยอ่ะถ้านับอาวุธมวยเนี่ยยังไงดาวินชีต้องชนะนะครับวันนั้นนะเพราะว่ายกหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ดาวินชีล่ออยู่ตัวเดียวจริงๆครับเตะขาต่อยท้องหักเท กินเปล่ากินฟรีๆเลยเป็กนี่ได้ยกห้ายกเดียวชูเสมอได้ไงผมยังงงเลยนะครับถึงวันนั้นเนี่ยผมออกทัศนะให้เป็กจริงแต่ผมดูว่าเป็กแพ้จริงนะอ่ะรอบนี้เอามาชกกันใหม่อีกรอบผมมองว่าเกมการชกเนี่ยยังไงก็เป็นทรงเดิมนะครับถึงดาวินชีนี่หยุดนานร่างกายเป็นรองจริงแต่อย่าลืมนะครับว่าดาวินชีนี่เขาซ้อมเกียรติเพชรครับมาตรฐานการฟิตซ้อมนี่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วอ่ะนะครับค่ายเกียรติเพชรเนี่ยถ้ามวยเขาไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่ปล่อยออกมาชกแน่นะครับคุณเนี้ยถ้าใครชอบดาวินชีเหมือนกับผมนะให้ลองไว้ซื้อขายดีกว่าได้เปรียบครับเพราะว่าผมกลัวแผลลูกรักกรรมการเหมือนกันนะคู่นี้ยังออกไปที่น้ำเงินครับดาวินชีลักกี้บันเทิงเก๋าเอาอยู่จะเป็นฝ่ายเบียดพลิกเอาชนะไปได้ครับเดินทางมาถึงคู่เอกปิดท้ายรายการครับเพชรสมานสอสมานกาเมนปะทะกับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์มุมแดงครับเพชรสมานสอสมานกาเมนหรือลูกมะขามหวานเดิมครับเป็นดีกรีแชมป์ช่องเจ็ดสีในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเป็นแชมป์ราชดำเนิน อาร์ ดับเบิลยู เอส ด้วยอายุยี่สิบหกปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลชกมวยมาหลักเป็นสองร้อยครั้งแล้วครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายสอสมานกาเมนที่บางบอนครับมีเสียสมานบุญยอนี่ดูแลการฟิตซ้อมสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยครับเพชรสมานนี่ถือว่าเป็นยอดมวยแล้วนะครับมวยซ้ายครับฝีมือนี่จัดจ้านมากหมอนี่เตะแข้งซ้ายได้แม่นไวมากครับดักเสียบเข่าแรงเลยหมัดศอกนี่สวนคมอันตรายอาวุธจุกจิกหลากหลายครับเป็นมวยที่ไหวพริบดีมากครับแก้เกมบนเวทีเก่งฉลาด ไอ คิว มวยนี่ถือว่าเหนือชั้นแต่ข้อเสียคือเพชรสมานเนี่ยเขาชกมวยทรงติดถอยอย่างเดียวเลยครับถ้าถอยมากนี่บรรยากาศไม่เอาจะแย่นะผลงานสามครั้งหลังสุดที่เพชรสมานชกไว้นะครับที่รายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินในเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทั้งหมดนะครับมีเอาชนะคะแนนเพชรศิลาวอุรชาจากนั้นครับไปพลิกชนะคะแนนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ครับพลิกยกห้ายกเดียวเลยล่าสุดครับชนะคะแนนขุนศึกน้อยบุมเด็กเซียนประเภทที่ว่าขาดเหลือเชื่อเลยครับแล้วก็เป็นการชกที่ป้องกันแชมป์ในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินไว้ได้ตลอดด้วยนะครับปีนี้นี่ปีหกแปดเพชรสมานยังไม่แพ้ใครเลยนะฟอร์มนี่สดดุดันมากครับสมกับเป็นยอดมวยจริงๆครับเพชรสมานส่วนทางด้านของน้ำเงินครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือหรือแฟร์เทคครับอดีตแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ช่องเจ็ดสีครับอายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโลชกมวยหลักร้อยไฟครับเป็นนักชกจากนครราชสีมาโคราชปกตินี่คมเพชรจะซ้อมบริค่ายแฟร์เทคนะแต่ว่าซ้อมค่ายแฟร์เทคแล้วชกไม่ค่อยดีล่าสุดคมเพชรกลับมาซ้อมบริค่ายศิษย์สารวัตรเสือที่บางนานะครับมีผู้ใหญ่ไพโรจน์นี่ส่งเข้าประกวดคมเพชรเป็นมวยขวาเป็นมวยโคตรฝีมือเลยครับประเภทบูได้ตั้งรับเป็นเตะขาต่อยหมัดฟันศอกยัดเข่าต้องบอกว่าหนักเน้นทุกลูกทุกดอกเป็นมวยที่ขยันออกขยันโต้ขวาซ้ายนี่ออกได้หมดผิวแผ่วพราวมากๆครับแต่ข้อเสียคือคมเพชรวันนี้ครับต้องมาชกกลางวันและปกติเนี่ยคมเพชรเขาชกไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นู่นแล้วอ่ะวันนี้คมเพชรถูกบีบมาให้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ต้องคุมถึงสามปอนด์เลยครับทำน้ำหนักเหนื่อยเอาเรื่องเลยครับถ้าไม่ฟื้นมานี่ยุ่งเลยนะผลงานสามไฟต์หลังสุดที่คมเพชรชกไว้นี่ชกไว้ในรายการวันลุมพินีมวยนวมเล็กเปิดนิ้วมวยสามยกทั้งหมดสามครั้งเลยมีชนะคะแนนเทพทักษิณสสอนสิงห์ครับชกเวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ชนะขาดลอยจากนั้นไปพลาดโดนหมัดครับแพ้น็อกให้กับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ล่าสุดครับเอาชนะคะแนนแบบเบียดเบียดเจ้ากล้องชัยชไหนดอนเมืองชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ไปได้นะครับก็ผลงานสามครั้งในวันลุมพินีเนี่ยแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะได้สองครับก็ถือว่าเป็นมวยที่ฟอร์มสดร่างกายเนื้อตัวนี้โคตรดีเลยครับคมเพชร มวยคู่นี้ครับถือว่าเป็นมวยฝีมือนี่วัดกับฝีมือครับประเภทคลาสสิกเหมือนกันทั้งคู่น่าจะเป็นเกมชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกันครับน่าจะสนุกเอาเรื่องเลยและต้องบอกว่ามวยคู่นี้เนี่ยหลังๆมาเนี่ยไปชกมวยสามยกมาเหมือนกันทั้งคู่เลยนะแต่เพชรสมานนี่เขาจะได้ชกในรูปแบบห้ายกมากกว่าแล้วมวยคู่นี้ครับเคยชกกันมาแล้วทั้งหมดสองครั้งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับมันผ่านมานานแล้วนะครั้งแรกเนี่ยชกกันในวันที่แปดตุลาปีหกสองนู่นเลยครับผ่านมาราวๆหกปีแล้วชกกันที่เวทีลุมพินีนะครับวันนั้นเนี่ยคมเพชรต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับเพชรสมานด้วยนะแต่เป็นทางด้านเพชรสมานครับเอาชนะคะแนนแบบประเภทขาดลอยเลยคมเพชรสู้ไม่ได้เลยครั้งแรกอ่ะส่วนครั้งที่สองครับวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาปีหกสามครับผ่านมาห้าปีที่ตะวันนาบางกะปิวันนั้นมาชกแก้มือกันอีกรอบครับแต่เป็นทางด้านคมเพชรครับได้ลูกขยันเดินสู้เดินชนครับเป็นฝ่ายพลิกเอาชนะไว้คืนได้คู่นี้สลับกันแพ้ชนะกันมาอย่างละไฟรอบนี้นี่โคจรมาพบกันอีกรอบที่ช่องเจ็ดสีนะครับเมื่อเปรียบให้เห็นก็จะชัดมากขึ้นครับเพชรสมานนี่จะได้เปรียบในเรื่องของเวทน้ำหนักครับเพราะว่าเขาชกอยู่ในเวทของที่ตัวเองถนัดไม่ต้องคุมหรือไม่ต้องลดให้เหนื่อยอ่ะแล้วฟอร์มการชกของเพชรสมานนี่ต้องบอกว่าดีกว่าคมเพชรฝีมือความเป็นมวยนี่เพชรสมานได้เปรียบนะเพราะว่าอาวุธเขาไวขวาซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับแล้วก็สมองมวยเนี่ยเพชรสมานจะฉลาดกว่านะส่วนทางด้านของคมเพชรครับเป็นรุ่นน้องครับจะได้เปรียบในเรื่องของเวทปะทะครับเพราะว่าคมเพชรนี่เขาชกเวทใหญ่กว่าอาวุธแรงปะทะช่วงต้นๆนี่จะหนักแรงกว่าครับได้ลูกบูลูกสู้ลูกชนลูกขยันเปิดเกมเตะต่อยปั้มเข่าดื้อไปเรื่อยอ่ะมองว่าคมเพชรนี่ขยันกว่าเยอะเลยครับตลาดทรัพย์มาแรกตั้งแดงเพชรสมานต่อ สิบเอ็ดแปด คู่นี้ครับโจ๊กกัดฟันเลือกไปที่มวยรองอีกครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับส่วนตัวผมติดตามคมเพชรอยู่นะครับโหสภาพร่างกายตอนนี้คมเพชรโคตรดีครับดูเนื้อตัวกล้ามนี่เป็นมัดมัดร่างกายดีมากเลยซ้อมดีซ้อมเยี่ยมเลยถึงถูกบีบน้ำหนักลงมาสามปอนด์ผมมองว่าคมเพชรไม่มีปัญหานะเพราะว่ารอบนี้ตั้งใจมากๆเลยครับและอีกเรื่องหนึ่งครับคมเพชรนี่เขาไม่กลัวมวยฝีมือนะแต่ว่าคมเพชรนี่เขาแพ้ทางมวยหมัดหนักๆนะครับเพชรสมานไม่ใช่มวยหมัดเพชรสมานเป็นมวยฝีมือมวยแข้งมวยจัดจ้านนะครับทรงนี้นี่คมเพชรผมมองว่าไม่กลัวนะแล้วเพชรสมานเองนี่ชกมวยติดทรงถอยมากด้วยคมเพชรนี่ขยันกว่าแน่ครับยังไงก็เป็นตัวเดินเปิดเกมชนก่อนตลอดแน่คู่นี้ผมขอซื้อลูกขยันขอซื้อลูกบูครับจัดไปที่คมเพชรครับอาวุธแรงปะทะหนักกว่าคาดว่าจะอาศัยลูกเตะขาต่อยหมัดปั้มเข่าใช้ความขยันเบียดพลิกเอาชนะไปได้ครับชอบมวยรองชอบคมเพชรนะครับจัดไปครับจัดไปกับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันอาทิตย์นี้ครับคู่ที่หนึ่งออกชอบไปที่น้ำเงินครับแสงตะวันสอพงษ์อมรคู่ที่สองชอบน้ำเงินครับแคมารุนสิทธิ์ลมหนาวคู่รองครับชอบน้ำเงินครับดาวินชีลักกี้บันเทิงคู่เอกนำรายการครับชอบน้ำเงินคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับมวยช่องเจ็ดสีอาทิตย์นี้โจ๊กชอบน้ำเงินแม่งยกมุมเลยครับแล้วก็ชอบมวยรองทั้งรายการด้วยครับฟังแล้วชอบก็ค่อยจับตามนะใครฟังแล้วขัดก็สวนเอาได้เลยครับมวยแพ้ได้ชนะกันได้หมดครับให้มองเป็นเกมของกีฬาครับอยู่ตัวถูกอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนกินเอาสองข้างดีที่สุดครับวันนี้โจ๊กเชียร์มวยรองครับท่านรองเฮแรงๆท่านรองเฮแรงๆครับ สำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่มครอบครัวรายมวย วี ไอ พี ของโจ๊กครับมีภาคมวยหวยฟังกันทุกศึกทุกสายทุกวันทุกรายการครับโดยเฉพาะมวยวันเสาร์มวยวันอาทิตย์มวยอ้อมน้อยมวยช่องเจ็ดสีครับทางเราจะภาคดีภาคเน้นเป็นพิเศษครับภาคโดยมวยหูอิมซันตาเฟ่ครับคุณภาพนี่สุดยอดแน่นอนครับราคาจริงราคาไวราคาสนามข้อมูลเจาะลึกมากๆด้วยแถมยังมีกลุ่มรายราคาพิมพ์สดที่โจ๊กทำเองกับมือครับส่งเนื้อตัวนักมวยทุกวันข้อมูลประวัตินักมวยผลตาชั่งน้ำหนักเลทล่วงหน้าเลทก่อนชกเพราะมีแนวทางคัดมวยเด็ดติดดาวให้ทุกศึกทุกสายทุกวันอีกครับรวมถึงครับมีมวยเดี่ยวเต็งสเต็ปมวยพักยกราคาสนามราคาเปิดล่วงหน้าให้จิ้มกันก่อนเป็นอาทิตย์เลยครับออกตัวได้ตลอดครับระบบทันสมัยปลอดภัยมั่นคงบริการดีเชื่อถือได้ครับครบเครื่องเรื่องมวยต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้า หนึ่ง หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยย้ำอีกรอบครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือง่ายๆจะไปจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดพาหวานเจี๊ยบมาทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับท้ายนี้ครับหากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปอาจจะขาดตกหล่นบกพร่องหรืออาจจะมีผิดพลาดบ้างประการใดครับหรืออาจจะไม่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่เซียนมวยประเทศไทยท่านใดครับโจ๊กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์วิจารณ์ครับเป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นเป็นการคาดเดาล่วงหน้าเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้โจ๊กด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆเหมือนมันทุกท่านนะครับวันนี้โจ๊กขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่รายการหน้าสวัสดีครับ